ไม่เคยถามเราเลย
What?
โตขึ้นมา อันนี้ อันนี้ยังถือยังธรรมดานี่ยังหล่อแต่งอ้วนหล่อหล่อแต่งตัวขึ้นมา
นี่จะจีบกันเลยเหรอ
ฮะ
จีบกันเลย
เออจีบต่อหน้า
何？
ตอนเนี้ยนะแต่เดี๋ยวนี้สมัยนี้เด็กๆก็สูงกันร้อยแปดสิบขึ้นแล้ว
สูงขึ้นแล้วมันสั้นลงเปล่า
ไม่สูงขึ้นก็ต้องใหญ่ขึ้นด้วยดิ
ใหญ่สั้น
ฮะ
ใหญ่แต่สั้น
มันบวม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 
เอาบวมบวมมาป้องป้องๆอย่างนี้มาอย่างเงี้ยสองข้อ
นะปองปองคน เบ้ซ้ายเบ้ซ้ายนิดหน่อย
คุยไปเรื่อย คนเล่นบีบีกันก็สติไม่ค่อยดีอย่างนี้แหละครับ โดนเปรี้ยวจนสมองเบลอไปหมด บอกแล้วอย่าเล่นเยอะ มา snap snap หน่อย โอเค เรียบร้อย ได้ยินเสียงคนมาใกล้ๆครับ เขาอากาศจะเข้าไปยูเดนะครับ โอ้ไม่มีใครออกเลยว่าอย่างนี้ต้องใช้ไม้แข็ง ถ้าเล่นกับคนรู้จักก็จะว่าง่ายออกง่ายนะครับนี่คือเล่นกับคนไม่รู้จักก็ต้องตึงๆนิดนึง ช่วงนี้เห็นลงคลิปลงมาเล่นหน้าเพราะว่าช่วงนี้ไม่กล้าไปไหนครับเพราะว่ากลัวฝนตก รอหมดหน้าฝนก่อนครับ เดี๋ยวผมจะค่อยย้ายไปเล่นสนามอื่น